เอายักษ์ แข้งขากีบเล็บโครงสร้างใหญ่ยักษ์ ออกมาก่อน นะฮะ เดี๋ยวงานหน้าปีหน้าฝากนายกไว้ประกวดเมียหน้ายักษ์ <laughs> สู้ตายนะฮะ โอ้คงเป็นรางวัลแรกของประเทศไทยนะฮะ เอาละ น้ำเพชรอยู่ไหนฮะลูกเบิ้มพันล้านมาหรือยัง น้ำเพชรมาแล้วหรือยังฮะ หยาดฟ้ามาหรือยังฮะยกมือหยาดฟ้ามาแล้วเป็นลูกของมังกรหยก มังกรหยกนี่ เป็นพี่ชายแท้ๆของเบิ้มพันล้านแม่เดียวกัน มังกรหยกนี่น่าจะตายไปแล้ว นะฮะ มังกรหยกนี่เป็นลูกของแม่บุญรวย กับพ่อสายของเจ้า หนุ่มกำนันโป๊ตนะฮะ เบิ้มพันล้านก็สายเดียวกันละฮะน้ำเพชร263นะ223น้องพิมพ์ เป็นลูกของไผ่ทอง ไผ่ทองเนี่ย เป็นลูกของปังแปดริ้ว ปังแปดริ้วเป็นลูกของเจ้าทองสุขหรือเจ้าเปียวใหญ่ นะฮะ ควายตัวนี้สมัยก่อนมีคนประกาศขายแค่ 80,000 หมายถึงเจ้าพิมพ์เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึงหลักล้านไปแล้ว
ครับ
นี่คืออิทธิพลของควายยักษ์
ครับ
นะครับ นี่แหละครับ เอายักษ์เลย ถ้าให้ดีปีหน้าที่กาฬสินธุ์วันที่ 11 12 นี้ เอาเมียหน้ายักษ์ไปจูงควายยักษ์เพศเมีย เอาผัวหน้ายักษ์ไปจูงควายยักษ์เพศผู้ มันจะได้ออกโซเชียลได้ดัง เอาเมียยักษ์ไปจูงควายยักษ์ นะหมายเลข624น้องรถถัง ลูกช้างอุดร นะฮะ จากศรีเชียงใหม่อุบล นี่ตัวนี้ควายงามก็ชิงมาชิงควายยักษ์อีกมีแค่นี้ใช่ไหม ตัดสินครับ
สี่ตัวครับ
กรรมการต้องอธิบายนะ ควายยักษ์ใช้เกณฑ์อะไร นะฮะต้องยักษ์ครับ บอกเลยฮะกระดูกโครงสร้าง รูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่ นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือการประกวดครั้งแรกๆของประเทศไทย นะครับ มาดูฮะดูตัวเมีย170ขึ้นทุกตัวครับนี่คือควายยักษ์เพศเมีย นะครับ ไม่เยอะ แต่น่าสนใจ ให้กับพี่น้องนักพัฒนาควายยักษ์ เขาหลาหลา เขาใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่มีเวทีให้ คือควายยักษ์ ต้องบอกว่า ไอ้สามตัวเนี่ย ต้องถามเจ้าของเขาเชื่อไหมฮะมีคนถามซื้อตัวละ2 ล้าน ยังไม่ขายเลย เพราะนั้นพี่น้องที่มีควายอยู่แล้ว อยากสร้างควายยักษ์ไม่ยากครับ หาพ่อยักษ์ใส่ เอามาเพื่อได้รางวัล นะครับ แต่ต้องยักษ์ นะครับ เอามาครับถ้วยรางวัลใหญ่เท่าแกรนด์แชมป์ นี่คือควายยักษ์ ต่อไปต้องมีกติกาในการตัดสินควายยักษ์ คือโตด้วยพันธุกรรม นะครับใหญ่ด้วยพันธุกรรม ได้ฮะเอาลูกมาลงด้วยจะได้รางวัล ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ห้าม เอามาอีกก็รับ เราถึงเอาไว้ตามสุดท้าย นี่คือควายยักษ์ ควายต่อไปพวกนี้ให้ลูกยักษ์แน่นอน นะครับโครงสร้างสูงใหญ่ยาวกระดูกใหญ่ นะฮะลูกพวกนี้ ราคาไม่ต่ำกว่า 500,000 อยู่แล้ว แล้วคนก็จองข้ามปีด้วยเพราะแม่มันยักษ์ นี่คือแนวทางใหม่สำหรับคนที่จะเลี้ยงควายที่ ไม่ สามารถทำให้กล้ามเนื้อมันสวยงามวงเขามันสวยงามตามลักษณะของการประกวดของกรมสัตว์ที่เป็นควายงาม แต่ท่านมีควายยักษ์อย่างนี้เรียกว่าควายยักษ์ นะครับ เขาหลาหลากะโหลกใหญ่ๆแข้งขายักษ์กีบเล็บ แน่นกับ กีบเล็บหนาแน่นแข้งขาใหญ่โครงสร้างดี นี่คือแนวทางใหม่ของควายไทยยุคปัจจุบันนี่คือควายยักษ์ นะตัวนี้มาเพิ่มตัวไหนฮะชื่อ หมายเลขฮะ คุณนายกระต่ายทองนะครับ หมายเลข125นะฮะเอาครับ
มาเพิ่มใช่ไหมครับนายกระต่ายทอง
นี่ฮะอนาคตคุณนายกระต่ายทองเนื่องจากแม่มันยักษ์ มันก็อาจจะเป็นควายยักษ์และงาม
ใช่ครับ
เวลาเข้าชิงควายงาม ได้เปรียบ
ครับ
เพราะอย่างตัดสินการแชมป์เห็นไหมฮะ ควายใหญ่ได้เปรียบอยู่มันยังข้าม นี่คือเส้นทางในการพัฒนาควายยุคใหม่ นะฮะ บางทีบางตัวไม่เคยเข้าสนามเลย แต่มีคนเสนอให้ 40-50 ล้าน
ใช่ครับ
ควายยักษ์ เช่นลุงเพชร ล่าสุด18 ล้านโก้เมืองเพชรตอนนี้ชื่อโก้พระนคร เข้าสนามประกวด น้อยนักที่จะได้แชมป์แต่เป็นควายยักษ์
ส่วนมาก ใช่ครับ
ขายได้18 ล้าน นี่คือควายยักษ์พี่น้อง แผ่นดินสุรินทร์นี้เป็นแผ่นดินที่ครองแชมป์มาหลายปีเพิ่งเสียแชมป์ควายเยอะ ให้แก่บุรีรัมย์ แต่สุรินทร์เป็นดินแดนที่ได้อันดับ2ควายเยอะ พี่น้อง เอาควายยักษ์มาพัฒนาควายเยอะแล้วให้ยักษ์และเยอะพี่น้องจะ สร้างเงินให้แก่ จังหวัดสุรินทร์ได้อย่างไม่น้อย พี่น้องต้องตื่นตัวอย่างยิ่งในการพัฒนาควายให้ใหญ่ขึ้น ถ้าเอาควายงาม พี่น้องครับมันก็ได้งามแต่ยังไม่ยักษ์แต่ถ้ายักษ์ไปใส่งามมันก็จะได้งามและยักษ์พี่น้องก็เลือกเอาอยู่ที่กำลังทรัพย์อยู่ที่ความชอบทั้งหมดที่ผมพูดนี้พูดตามหลักวิชาการ ไม่ได้ไปโน้มนำใครใครชอบตัวไหนจัดไปนะฮะแต่เวทีนี้ตรงนี้คือควายยักษ์ นะครับดูครับ ควายยักษ์เข้าไปสนามควายงาม แพ้ครับ ความ smooth ไม่ได้กล้ามเนื้อไม่ได้ แต่คนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันแพ้มันใหญ่กว่านั่นคือเวทีควายงามแต่นี่คือเวทีควายยักษ์ เขาคือเวทีควายยักษ์ที่กระดูกโครงสร้างต้องมาก่อน และต้องบอกครับคนมีตังยุคนี้ เขาชอบแบบนี้ครับ เขาอยากได้ใหญ่และยักษ์ พี่น้องก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง นะครับ นี่ แม่ยักษ์ลูกวัยเดียวกันก็มายักษ์แล้ว แต่งามด้วยนะครับ ไม่ว่ายักษ์หรืองามมันอยู่ที่เราพัฒนาครับพี่น้อง นะครับ อยู่ที่เราชอบ นะครับแต่ว่าต้องบอกครับ จังหวัดอุทัยธานี ไม่ใช่ดินแดนควายเยอะครับ แต่เป็นดินแดนควายยักษ์ทำไมเขาขายควายได้ทั้งจังหวัดนี่คือคำตอบ นะครับ พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ดูเอา นะครับ ท่านมีควายเยอะ แต่ท่านต้องพัฒนาแล้วตามเจตประสงค์ของท่านนายกเสกสรร สายศ ทำไมต้องสร้างเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อเห็นการพัฒนาครับ เพื่ออะไรครับพี่น้องจะขายได้เงินแสนเงินล้าน ต้องถามเสี่ยโจ ดูว่าอยากซื้อไหมฮะควายยักษ์
ครับ
ซื้อ ควายงามมีเยอะแล้วแต่อยากได้ควายยักษ์ เกษตรทุกชนิดอะไรที่น้อย หายากมีความพิสดารราคาแพงแน่นอน ราคาแพงแน่นอน อะไรที่เยอะ มันก็เหลือเลือกพี่น้องคิดเอา
ใช่ครับ
นะครับณวันนี้ นะครับ มาดู อย่าเอากติกาควายงามมาตัดสินควายยักษ์
ครับ
ต้องยักษ์คือยักษ์ อย่างผมกับพี่ตัดสินกันถ้าควายยักษ์ต้องพี่ นะฮะ ถูกต้องครับเอาควายโครงสร้างควายยุคพัฒนาควายแห่งอนาคต มาตัดสินมาต้องมาดูกล้ามเนื้อมาต้องมาดูตรงนั้นตรงนี้ ยักษ์ก็คือยักษ์ดินะฮะผมประกวดเมียยักษ์ ไอเมียหวานมึงตกไปก่อนเอาเมียยักษ์ขึ้นมา มาจะเถียงผมทำไม <laughs> ถูกต้องครับ <laughs> ยกเว้นยักษ์เย็ดขโมยน้อยไม่ได้ นะครับควายยักษ์ คือควายยักษ์ตัวไหนยักษ์เอาไป พร้อมหรือยังฮะ มา ผมจะประกาศควายยักษ์ ในแผ่นดินอีสานครั้งแรกคือที่นี่เลย เอาละ เอา คุณหมอ ควายยักษ์ลำดับที่5ได้แก่ควายหมายเลข264ครับ
264ครับน้องรถถังครับผม จากอุบลราชธานีครับ
รางวัล ควายยักษ์ รางวัลที่4ได้แก่ควายหมายเลข125ครับ
125ครับคุณนายกระต่ายทองครับ จากโคราชครับ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่2ต้องทำเสียงยักษ์ไว้ ได้แก่ควายหมายเลข261ครับ
261ครับน้องน้ำเพชรครับจากธิดาฟาร์มควายงามจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอามา262กับ263เอาคุณนายกระต่ายทองหลบไป ต้องทำหน้ายักษ์ไว้นี่คือการประกาศผลควายยักษ์
เหลือน้องน้ำเพชรกับหยาดฟ้าครับ
เอามาตรงนั้นเลย263ลูกของไผ่ทอง ไผ่ทองเป็นควายยักษ์
ครับ
ลูกของปาปังแปดริ้วนี่คือลูกของไผ่ทอง ควายตัวนี้เกิดที่สุรินทร์2นั่น6263นะ262ชื่ออะไรนะ
262หยาดฟ้าครับเป็นลูกของมังกรหยกครับ
หยาดฟ้า ลูกของมังกรหยกเจ้านี้พ่อตายไปแล้ว
จาก ครับ
ลูกยังอยู่ ยักษ์ครั้งที่สองในประเทศไทย ครั้งแรกในแผ่นดินอีสาน พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ เลี้ยงควายมาตั้งแต่เกิด ลองตัดสินให้หน่อยว่ายักษ์จริงๆมันคือตัวไหน ด้วยเสียงปรบมือและเสียงโห่ให้ดังที่สุด
ครับ
ใครคิดว่าแชมป์ คือ262ขอเสียงปรบมือ ใครคิดว่ายักษ์จริงๆมันคือ263ปรบมือ เอาละ กรรมการจะถูกด่า หรือชื่นชม เพราะพี่น้องสุรินทร์บอกเลยว่าไอ้นี่มันยากกว่านะ มันใหญ่กว่า มันยาวกว่า แต่กรรมการจะมองเหมือนกันหรือไม่ สูงใหญ่ยาวกระดูกยักษ์ วันนี้ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
262ครับ
262ครับหยาดฟ้าครับจากชัยธนฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาครับส่วนรองแชมป์คือน้องพิมพ์ครับจาก ธนกิจฟาร์มศรีนรงค์สุรินทร์ครับ
นี่ครับตัวอย่างแม่ยักษ์ลูกยักษ์ครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้ทั้ง5หมายเลขนะครับ
มอบรางวัลในเวทีครับ มา นายก ผู้กล้า มีการประกวดควายยักษ์ครั้งแรกในแผ่นดินอีสาน ให้เมียนายกมอบ จะได้รู้ว่าใครใหญ่จริง ให้รู้ซะบ้าง
ครับเอาเป็นรางวัลอันดับที่5ก่อนครับ
มา
อันดับที่5มารับ
กระต่ายทองมามอบตรงนี้โดยคุณนายของท่านนายก
หยาดฟ้าขยับออกไปก่อนครับ
คุณนายสายยศ